พาท่านผู้ชมกลับขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะไปฟังโชว์พิเศษในวันนี้จากนักร้องเพลงเพื่อชีวิตครับ คนนี้ไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งแต่ว่าวันนี้ครับจะมาขึ้นเวทีลูกทุ่งและก็ร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังโดยเฉพาะบทเพลงที่ชื่อว่า มนต์รักลูกทุ่งบทเพลงนี้ครับต้องเป็นบอกว่าเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่ามากๆต้องขอขอบคุณเจ้าของสิทธิ์และเจ้าของเพลงมนต์รักลูกทุ่งก็คือคุณมหาศักดิ์ทัศนพยัคฆ์ด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ได้นำบทเพลงนี้มาถ่ายทอดผ่านเสียงร้องของ พงสิทธิ์ คำภีร์บนเวทีลูกทุ่งพลังใจเชิญครับ
หอม หอมดอก กระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบวงสลาง รอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดินเคล้ากลิ่น ไอฝน อวนระคนหอมแก้มนงคราน คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนต์รักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่งซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนง ครา ขอบพระคุณมากครับ เพลงลูกทุ่งนี่ร้องยากครับ เมื่อกี้นั่งดูพี่ๆนักร้องชาวลูกทุ่ง สุดเจ๋งทุกคน เมื่อกี้เจอนักร้องลูกทุ่งหญิงที่ผมชอบมากเลย คุณสุนารี คุณสุนารีนั่นก็สุดเจ๋ง วันนี้ผมมีถือว่าได้โอกาสดีที่ ข่าวสดชวนมาร้องเพลงลูกทุ่ง ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศของเรานะครับขอบพระคุณข่าวสดแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆที่ รับชมทางออนไลน์นะครับ เพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่เก่ามากเหมือนกัน ชื่อเพลง น้ำตาลก้นแก้วเชิญครับ แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมฟรีเพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนาง แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเบื่อแล้ว จึงถูกเขาทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทางพี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนางยังรักไม่จางรักนางเสมอ ถึงพี่ เป็นสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มชื่น ตอนรับการกลับของเธอ ตักพี่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ตาลจ้ากลับมาเถิดเธอพี่หลงละเมอเพื่อเฝ้าไฟฝัน ถึงพี่ เป็นสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มชื่น ตอนรับการกลับของเธอ ตักพี่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ตาลจ้ากลับมาเถิดเธอพี่หลงละเมอเพื่อเฝ้าไฟฝัน แม่น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว พี่ก็ขอรักมัน ถึงจะเหลือเด่นเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการรอรับรสหวานน้ำตาลก้นแก้ว ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณพี่ๆข่าวสดครับขอบพระคุณพี่ๆที่ ร่วมชมร่วมฟังครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ